ร้านชาร้านนี้ตั้งอยู่ที่นักปูนะคะ นักปูเป็นเมืองเมืองหนึ่งในรัฐมหาราษฎระ ก็ จะเป็นเพื่อนบ้านกันกับมุมไบนะคะ แต่ว่าห่างกันเพื่อนบ้านที่ห่างกันประมาณ 800 กว่ากิโลเมตร บอกแล้วว่าอินเดียมันใหญ่ ไปไหนก็ไกล บอกว่า เราก็มาตรงนี้เหมือนกันเนี่ย อยู่มาเมืองเดียวกันอะมาเจอกันได้ไหม ไม่ใช่ง่ายๆนะ ถึงมาเมืองเดียวกัน มันก็ไม่ใกล้กันนะคะ ชอบ ลีลาของพ่อค้าคนนี้มาก ดูมือไม้เขาแบบกริดกราย เขาขาย ชายกะรัมนะคะ แก้วละ 15 รูปี ก็ประมาณ 6 บาท ลีลาการเทนม เทธรรมดา ตัดถุงแล้วเทใส่หม้อธรรมดาโลกไม่จำ ต้องยกให้มันสูงๆ เวลารินชาก็ต้องยกสูงด้วยนะคะ วิธีการเสิร์ฟไวมาก คนกินนี่ รับไม่ทันเลย คนกินแบบ เอ้า ได้แล้วเหรอ รับไปแบบงงๆ แล้วเขาขายดีมากเลยนะคะ มีคนเข้าร้านตลอดเวลาเลย เสิร์ฟตลอด แล้วก็ขายไอ้นี่ด้วยค่ะ บุหรี่ อย่างคนต้องการสูบบุหรี่สักตัวสองตัวเนี่ย เขาก็มีบริการให้นะคะ จุดให้เสร็จสรรพ มือกรีดน่าดูเลย ลูกค้าอีกคนมาขอบุหรี่ ขนาดรับเงินยังกรีดเลยอะค่ะ คิดดูดิ คือร้านนี้เขาก็มีจุดขายแบบนี้ ซึ่งแตกต่างจากร้านชาอื่นๆนะคะ ที่เขาก็ แค่ต้มชา พอต้มชาเสร็จก็กรองแล้วก็รินให้ลูกค้ากินแบบธรรมดา ไม่มีลีลาอะไร ลูกค้าก็ไม่ได้ดูอะไรนะคะ ก็คือธรรมดา เอาจะชนหน้าพ่อละ ดีนะพ่อหัวเราะ เป็นบางคนเขาอาจจะเคือง ส่งชายังไงเกือบชนหน้า นี่ก็เป็น ลีลาการขายของร้านชาร้านหนึ่งในอินเดียนะคะ ก็เห็นว่าน่าสนใจดี เลยถ่ายมาให้ชมกัน แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ